พิษณุโลก รักษาการเจ้าอาวาสวัดนางพญา เดินหน้าฟื้นศรัทธาจัดการปัญหาภายในวัด ย้ำโปร่งใสตรวจสอบได้ พระครูเกษมวาปีพิสัย รักษาการเจ้าอาวาสวัดนางพญา เดินหน้าปรับปรุงและจัดการปัญหาภายในวัด หลังเกิดข้อครหาในอดีต ย้ำทุกขั้นตอนโปร่งใสตรวจสอบได้ พร้อมเตรียมอำนวยความสะดวกประชาชนในงานแข่งเรือประเพณี เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 13 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระครูเกษมวาปีพิสัย รักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลก และรักษาการเจ้าอาวาสวัดนางพญา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่วัด แถลงความคืบหน้าหลังเข้ามาดูแลกิจการภายในวัดนางพญา ภายหลังเหตุการณ์ที่มีการตรวจสอบปัญหาความไม่โปร่งใสที่ผ่านมา โดยย้ำว่าการดำเนินงานมุ่งคืนความสงบ ลดข้อครหา และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่พุทธศาสนิกชน พระครูเกษมวาปีพิสัยเปิดเผยว่า ได้เร่งปรับปรุงพื้นที่สำคัญภายในวัด เช่นพระอุโบสถ และพระพลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยจัดระเบียบพื้นที่ให้เรียบร้อย ติดตั้งประตูเข้าออกใหม่ เปลี่ยนกุญแจภายในโบสถ์ทั้งหมด รวมถึงปรับป้ายบริจาคให้โปร่งใส จัดสถานที่รับดอกไม้ธูปเทียน ให้สะอาดเหมาะสมต่อการสักการะ
ก็ความคืบหน้าก็อย่างที่โยมได้เห็นก็เราได้เคลียร์สถานที่บริเวณหน้าอุโบสถ หน้าโบสถ์วัดนางพญาและก็ในพระพาของ พระนเรศวรทั้ง5พระองค์นั้นเราได้จัดการเคลียร์พื้นที่ต่างๆปรับ เป็นระเบียบใหม่ให้เรียบร้อย มีประตูปิดเปิด ประตูที่จะเข้ามาในวัดมีประตูปิดเปิดบอกเวลาไว้ทั้งหมด และในโบสถ์เราก็เปลี่ยนลูกกุญแจทั้งหมดทุกที่ทุกทางแล้วก็ ติดป้ายของการบริจาคแต่ละตู้แต่ละนันติดป้ายบริจาคใหม่หมด บริเวณนี้เราก็จัดให้ญาติโยมไปกราบทางด้านข้าง ดอกไม้ธูปเทียนและปูพรมอาสนะสิ่งต่างๆให้แลดูมันเป็นที่น่า เจริญหูเจริญตากับญาติโยมที่ได้เข้ามากราบสักการะ สมเด็จพระนางพญาสมเรือนแก้ว อย่างที่ญาติโยมได้เห็นนี่เราลองดูตามสถานที่ต่างๆที่อาตมามาปรับพื้นที่ บริเวณวัด และเปลี่ยนปรับบุคคลที่อยู่ในบริเวณวัดได้ไม่มีมาข้องเกี่ยวแล้วในสถานที่ต่างๆในบริเวณวัดของเราวัตถุมงคลก็ไม่มีจำหน่าย ทั้งสองฝั่งไม่มีวัตถุมงคลจำหน่ายวัดมีแต่ การกราบไหว้สักการะบูชา พระสมเด็จนางพญาซุ้มเรือนแก้ว กราบขอพรสิ่งต่างๆ ก็อยู่ในระหว่างของการ พัฒนาคือทำให้มันดีขึ้น แต่จะไปถูกใจของคนทุกคนมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะค่อยๆเป็นไปค่อยไป ปรับระเบียบมันก็ต้องไปตามสเต็ป ไปตามสถานที่ที่เรากระทำได้นั่นเอง อึกอักอาจจะไม่ถูกใจของคนบางคนบางพวกบางกลุ่มบางเหล่า แต่เราก็ค่อยๆทำไปคือว่าทำให้ดีที่สุดที่เท่าเราจะทำได้ก็ขอเจริญพร ประมาณ1.4 ล้านตอนนี้อยู่ในบัญชีประมาณ1.4 ล้าน
ตอนนั้นที่เปิดตู้ในโบสถ์นี้ก็ได้1.4
ตั้งแต่เปิดตู้
ล้านนะวันนั้นนะตอนที่เปิด
เบิกมาค่าใช้จ่ายบ้างอะไรบ้างเพราะว่า
แต่ว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายในการติดกล้องใหม่ทำอะไร
เรา เข้ามาเคลียร์ทั้งหมด กล้องติดแล้วก็มาเคลียร์บิลค่าน้ำค่าไฟค่าสิ่งต่างๆ ที่ก็ติดไว้บาง ไฟบางบิล2 เดือนไม่ได้จ่ายเขาจะมาตัดเราก็ไปจ่ายหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาเคลียร์ถ้ารวมค่าไฟทั้งหมด4หม้อก็เกือบ50,000นะเกือบ50,000 บาท
กล้อง
ถ้าว่าจะมา ดูแลมาอะไรเราก็ต้องขอบัตรประชาชนทั้งหมดแล้วเรามีรปภ.มาดูในเวลากลางคืนด้วยกลางคืนมีรปภ.
ทั้งนี้ปัจจุบันวัดนางพญาไม่มีการจัดทำวัตถุมงคล ส่วนการกราบไหว้พระนางพญาเรือนแก้ว ได้จัดระบบใหม่ให้เรียบร้อย และเป็นขั้นตอนมากขึ้น โดยยึดหลักโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยเฉพาะด้านการเงินที่ทุกบาททุกสตางค์ต้องเข้าสู่วัดทั้งหมด เรื่องที่ผ่านมาให้ถือว่าผ่านไป เรามาเริ่มต้นใหม่ ปัจจุบันมียอดเงินเข้ามาแล้ว1,400,000 บาท ใช้ติดตั้งกล้องวงจรปิด และชำระค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งค่าไฟ4หม้อไฟรวมเกือบ 50,000 บาท พร้อมจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกลางคืน เพื่อเพิ่มความมั่นใจ พระครูเกษมกล่าว สำหรับงานแข่งเรือประเพณีในสัปดาห์นี้ วัดนางพญาได้จัดสถานที่จอดรถให้ประชาชนฟรี เพื่ออำนวยความสะดวกและร่วมส่งเสริมประเพณีท้องถิ่น คาดว่าจะมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาสักการะพระสมเด็จนางพญาเรือนแก้ว และพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ พลับพลาเป็นจำนวนมาก ภายหลังการแถลงข่าวพระครูเกษมได้นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมพระอุโบสถ พระสมเด็จนางพญาเรือนแก้ว และพระพราหทัยนเรศวร5พระองค์ ที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวร พร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระมหาธรรมราชา และพระวิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งทั้งหมดตั้งอยู่ในบริเวณวัดนางพญา